จากการประท้วงเดือดในอินโดนีเซีย สู่ม็อบ Gen Z เผารัฐสภาในเนปาล และล่าสุดกับม็อบขวางทุกอย่างในฝรั่งเศสที่พยายามบอกรัฐบาลว่าไม่ยอมฟังเสียงประชาชน การประท้วงเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และการที่คำว่า Gen Z ถูกนำมาอธิบายเหล่าผู้ประท้วงสะท้อนอะไรบ้าง การชุมนุมทั้ง 3 นี้มีเหตุผลร่วมกันคือการไม่พอใจรัฐบาล เริ่มจากอินโดนีเซียที่ประชาชนไม่พอใจต่อการขึ้นเงินเดือนและการเพิ่มเงินตอบแทนอื่นๆให้แก่สมาชิกสภา ลุกลามไปถึงการประท้วงพวกอภิสิทธิ์ชนที่ทุจริตที่อยู่ในรัฐบาลและกองทัพ เนปาลการประท้วงเกิดขึ้นหลังรัฐบาลสั่งแบนโซเชียลมีเดียทำให้ Gen Z ออกมาประท้วงเพราะมองว่าปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงออกท่ามกลางความโกรธและตั้งคำถามต่อโครงสร้างอำนาจที่เรื้อรังยาวนานของการทุจริตและไม่พอใจต่อ Nepo Kids หรือลูกหลานนักการเมืองที่ร่ำรวยโชว์หรูติดแกลมขณะที่ประชาชนประสบปัญหาปากท้อง มาถึงการประท้วงขวางทุกอย่าง Block Everything ในฝรั่งเศส ผู้ชุมนุมโกรธแค้นนักการเมืองและแผนการตัดลดงบประมาณและวิธีการบริหารประเทศของประธานาธิบดี ซึ่งคน Gen Z นี้เองก็ได้มาเป็นกำลังในการขวางปิดกั้นทางหลวง วงเวียน ปั๊มน้ำมันและรถราง จุดไฟเผาสิ่งกีดขวางและปะทะกับตำรวจที่ประจำการอยู่ นอกจากความไม่พอใจต่อรัฐบาลแล้วสิ่งที่ถูกเล่าออกมาคือการแทนกลุ่มผู้ประท้วงว่าเป็น Gen Z หรือคนรุ่นใหม่ในอินโดนีเซียนั้น Gen Z มีบทบาทมากในการเมืองตั้งแต่การเลือกตั้งประธานาธิบดีปี 2024 โดยมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งถึง 54% ที่เป็นคนกลุ่มอายุ 18-29 ปี ด้านเนปาลประเทศที่มีประชากร 30 ล้านคน Gen Z ก็ก้าวมาเป็นสัดส่วนสำคัญถึง 40% ของประเทศ ในขณะที่ฝรั่งเศสแม้เกิดการประท้วงบ่อยครั้ง แต่ปัจจุบัน Gen Z ก็ถูกมองว่ามีอิทธิพลและเคลื่อนไหวมากที่สุดทั้งในโซเชียลมีเดียและในโลกแห่งความเป็นจริงคน Gen Z ยังถูกกดทับด้วยสภาพเศรษฐกิจและการว่างงาน โดยการสำรวจระดับชาติในปี 2024 พบว่าชาวอินโดนีเซีย Gen Z เกือบ 10 ล้านคนยังคงว่างงาน ด้านเนปาลเองข้อมูลจาก World Bank ระบุว่าอัตราการว่างงานสำหรับคนวัย 15-24 ปีนั้นก็สูงถึง 20.8% ในฝรั่งเศสเองความไม่พอใจนี้ก็มาจากหนี้สาธารณะที่สูงขึ้นทำให้ Gen Z ออกมาประท้วงต่อต้านความยากลำบากทางเศรษฐกิจและชนชั้นนำการประท้วงของคนรุ่นใหม่ในอินโดนีเซีย เนปาล และฝรั่งเศสยังใช้ซอฟต์พาวเวอร์จากอนิเมะวันพีซเช่น ธงโจรสลัดและหมวกฟาง เป็นสัญลักษณ์ต่อต้านรัฐบาล พร้อมใช้โซเชียลมีเดียอย่าง TikTok และ Instagram ประสานงานและขยายเสียงคล้ายกับการชุมนุมของเยาวชนไทยในปี 2020-2021 ปรากฏการณ์นี้สะท้อนว่า Gen Z ใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ไม่เพียงเพื่อบันเทิง แต่ยังเป็นเครื่องมือเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมและต่อต้านการทุจริต โดยพลังผู้บริโภคที่คาดว่าจะสูงถึง 13 ล้านล้านดอลลาร์ในปี 2030 ยิ่งกดดันให้รัฐและธุรกิจต้องฟังเสียงของพวกเขา มิฉะนั้นการเคลื่อนไหวบนโลกออนไลน์ก็พร้อมจะขยายสู่ท้องถนนจริง